เอาแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม GRANNY ภาคที่หนึ่ง วันนี้เราก็จะหนีออกจากบ้าน ครับผม ก็ไม่รู้นะว่าคุณจะขังมาเพื่ออะไร ช่างมันจะพูดมาก no more no more เลย ถ้าเพิ่มความยากก็เพิ่มนี้ไปเลย แต่ผมของ่ายๆหน่อย จริงๆครั้งจริงมันก็มีครั้งแรกมันก็ยากพอตัวแล้ว แต่ผมก็เล่นจริงเลยแหละ ตอนที่หนึ่งมา มันจะยากแค่ไหน จริงๆผมก็เล่นมาเป็นหลายรอบเลย แต่เคยผ่านก็ไม่น้อยอยู่ แต่ผมผ่านมา5 รอบแล้ว ส่วนผมแป๊บหนึ่งแล้วทุกคนครับ แบบนี้ชึบ คุณยาย จะได้ยิน แล้วพอคุณยายเปิดแล้วก็ไปแล้วสักพักแล้วก็ไปแล้วโอเครายการนะครับผมทุกคน
ไอ้มนุษย์คนนี้มันชอบทำแก้วหล่นบ่อยจังวะเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว นี่ไงรายการมือโปร
อ้าวเฮ้ย ไอ้มนุษย์คนนี้มันหายหัวไปไหนวะ
มีเสียงคุณยายจะเห็น ไม่ใช่ไหม มาแล้ว แบบ
แกหายไปไหน เดี๋ยวฉันจะจับแกมาลาบเลยถ้าเห็นน่ะ
อะไรแกไม่เห็น ไม่เห็นครับ เราตัวเล็กแกไม่เห็น ตรงนี้มันมีเสียง
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ต้องระวังเลย อย่างแรกครับผมจะรอแกเหมือนกันแบบไปเปิดตรงนั้นก่อนแฟบ โอเคผมไม่ได้ใช้โปรนะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอ๋ยมันเริ่มทำเสียงอีกแล้วเฮ้ยน่ารำคาญแล้วนะ
เฮ้ย คุณยาย มาไหม ผมต้องดูก่อน หมด normal แล้วเนี่ยก็ ความเดือด ความไวก็ปกติ
แน
เอาเนี่ยมาแล้ว
่อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ
แต่ผมไม่รู้ว่าแกเห็นหรือเปล่า อ้าวเห็นผมครับ
ก็ใช่สิไอ้หูหนวก
รอเดี๋ยวสักพักก่อน โอเคไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นผมแล้ว แป๊บอันนี้แผนการอีกนะครับผม รอมาตรงนี้
เฮ้ยฉันเริ่มจะปวดขาแล้วนะเริ่มทำเสียงได้แล้ว
นี่นะครับ สูตรของผมนะจริงๆไม่ใช่สูตรของผมผมไปเล่าเรื่องจากเขาเลย โอเค รอก่อน ผมเดินไหวอยู่นะผม เดินไหวของตัวจิ๋วเนี่ย บอกว่า ลงมาเถอะ ลงมาดิ โอ้โมก็เดินช้าโอ้เห็น โอ้เดินไกลแล้วก็เห็นแล้วโอ้มันเดินไวจังวะมันเดินไวเกินเอ้าลงไปข้างล่างแล้ววะ
มาให้ฉันฟาดซะดีๆ
ล่าสุดเดินลงมาข้างล่างวะ ลงเดินหาเทียน ตายเลย
นี่เนี่ย
ว่า เป็นไงทุกคนตาย อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมหน่อยผมไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ยินเสียงเกม แต่ก็ต้องดูระแวง ว่ามันไม่ได้ยินเสียงเกม ว่ามันไม่ได้ยินเสียงเกมก็ระแวงนะว่า มันใจนี่หรือเปล่า โอเค เอ๊ะเนี่ยตัวเตี้ยปั๊บมันจะทำให้มันตัวเตี้ยไปเนี่ย โอเคนี่ตัวเตี้ยจัดแล้วนะผม มา แล้ว
อีกแล้ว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 โอ้ย
จริงๆผมก็รู้แหละอัปเดตใหม่คือประตูมันไม่ล็อกเลยนะผม นี่
เดินช้าๆดีกว่าปวดขาแทบตาย
แบบอย่าง ว่าเก๋คุณไม่มานะ ชึบ พูดตรงนี้กัน ป้าเก๋ไม่เห็นหรอกนั่นไงมาแล้ว
เอ้ยมันหายหัวไปไหนตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ปวดขา
มันแล้วเป็นเด็กเลยดูเราพาตัว ล้อเก๋มาก่อน ล้อก่อนระแวงว่ะ ผมระแวงเก๋มากกว่านะครับ ระวังระแวงคุณจะได้เก๋นี่ ไม่เห็นใช่ไหม
ฉันว่าแล้วกลิ่นอะไรเหม็นๆที่ได้แกยังอยู่ใต้โต๊ะนี่เอง
อ้าวเห็น ได้ไงวะ เนี่ย ไม่เห็นแล้วเราก็รู้ด้วยอยู่ตรงไหน
มาซะดีๆเดี๋ยวฉันเอาสากยัดใส่
ฟันเหลือง
บั้นท้ายของเอง
ตัวโตโม โอเคตอนแกเห็น โอเคตอนนี้คือไม่เห็นเลย วางเลยวางไหม อ้าวเห็น จริงๆผมก็เคยเป็นนะผมแอบตรงนี้
ก่อนไปขอฝากนี้หน่อยดีกว่า
เอากับดักที่ว่างู มันตาที่ว่างูนะผมเดินมาตรงนั้นยังสบายเลย เข้าใกล้โดนฟาด ไม้กระบอง จะว่าไปป้าเจตีไม่กี่คนแล้ววะนะ อ้าว กับดักใช่ไหม เอานิ่ง นิ่ง อย่านะอย่าเห็น ไม่เห็น ป้าเก๋ไม่เห็น ถ้าสะดวก รอมาก่อน มา โม เดินมาตรงนี้ปุ๊บผมเดินไปไม่ว่าจะได้หรือเปล่าเหรอทุกคน <coughs> อ้าว เห็นอยู่ดีๆนะครับผม คุณไม่สนเลยนะก็ยังไม่มี คุณยาย กรุณาช่วย เอาไปที่แม่ไปขอแป๊บนึงนะอัดใช่ไหมอัดอยู่ครับทุกคน โอเค ไม่เห็นหรอกมั้งแต่เนี่ย โว้ ไม่มาใช่ไหม ไม่มาหรอก ผมขอรอป้าแกมาตรงนี้ก่อน ทำของหล่น แค่ครั้งเดียวไม่ต้องรอเพราะหูดี อยู่แล้วไปเหรอที่จริงหูไม่แก่ไม่ต้องมันต้องไม่เคยดีเลยใช่ไหม ยังไงหายแล้ว เอากับดักหาย ป้าแกไปแล้วใช่ไหม นั่นไง ตรงนั้น แล้วเจ๊ผมได้เสียงเกมนิดนึง แต่ป้าแกคงไม่ได้ยินเสียง มั้ง เองจะรอป้าแกข้างบนนี้ก่อน ไม่รู้นะว่าจะมาหรือเปล่าแต่ถ้าคุณเจออยู่ตรงนั้นพอดีก็ไม่มา มาอยู่ เกม ไปสักที ไปแล้ว เนี่ย ตรงนั้น โอ้โหกับดัก กับดัก เตรียม ถ้าผมอยู่นี้ลงไปมันจะได้ไหม ผมทำเป็นล้านรอบเนี่ยเพราะว่าป้าเก๋ยังไม่มานะ เพราะว่าป้าเก๋อันนี้กัน โอ้โหกับดักหน้าบันได ผมยังไม่ได้ไปหลังบ้านเลยไปเริ่มเกม จริงๆมันสามารถทำบั๊กลงไปข้างล่างได้นะตรงนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าจะทำได้เปล่าชึบ แบกอ้าว เขาไว้อยู่ตรงนั้น ผมลืมไปเลยบั๊กอันนั้นบางที่จะไปที่เมืองคุณมาเลย วันที่จะ โอ้ยเรียนมามันสะ ป้าฟาดไปตั้งหมื่นรอบเนี่ย เหมือนบ้าเลยจริงๆมันก็น้อยจริงเนี่ยเอาตั้งแต่คนแรก ที่ทำบางตรงนี้แหละ ฮะ มาไว้เนี่ยโอ้มา
เฮ้ยไม่ได้พูดตั้งนานแล้วเสียงทำไมมันกลายเป็นเสียงท่อแป๊บวะเนี่ย
เดินไว้ เดินไว้ขึ้นนะ พอเลยได้ไหมป้าเริ่มหงุดหงิดแล้ว แค่นี้ตรงนี้มันจะลองทำครั้งแต่ผมจะลองไม่เดิน ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เดินก็ทำไม่ได้ เกือบแล้ว ไม่เดินก็เดินนิดนึงก็ได้ มาครับ อยู่ที่แถวไหนแล้วตัวจิ๋วก็ทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้โอ้โหไม่ใช่ ถือไว้วันนี้ อย่างนี้แหละถึงจะทำได้แต่เราจะทำได้เลย ชี้เอาหัวคือ ได้ต้องวนซ้ำ ป้าเก็บยังไม่มาตัวนี้นะ ยังไม่มาหรอกมา เรายังไม่ได้ทำเสียงอะไรเลย ทำได้เลยเอ๊ะใช่หรือเปล่า ใช่นะ ใช่ครับ จะลองดู เดินขากระเพกไป เดินไป เดินขาก็เอาทำไมไปไม่ได้วะ จะบอกนะว่าโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปวด ทำได้แต่มันตอนนี้โอ้ย เอา โอ เค ป้าแกคงไม่มา
เฮ้ยออกมาดีกว่า อ้าวอยู่นี่นี่เองไอ้มนุษย์ตัวเล็กตัวป่วน
เอา ตา มาทำไม มาได้ยังก็ไม่รู้นะ
กลับมานี่นะจะลงท่อหรืออะไรก็ช่างอ่ะทำไมลงออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจับมาลาบเลย
จริงๆป้าแกก็อยากมาเองนะ ป้าแกนี่ป้า
มันหายไปไหนแล้วน่ะ
ถ้าว่าเป็นสากป้านี่เปลี่ยนจังให้ผมเช็ดไหม เห็นหรือ
อยู่นี่นี่เอง
เห็นแล้วคือไง อันนี้ผมดูแล้วระบบการมองก็น่าจะมาได้ภาคสาม ภาคหนึ่งเขาอัปเดตใช่ไหม แล้วการมองเนี่ยแบบใหม่คือผมคิดว่าเขาน่าจะเอาการมอง ตั้งแต่ภาคสองนะ ภาคสองเขาก็มองนะตอนเห็นเรา แต่ตอนตายก็มองอ่ะ จะบอกให้ ไปแล้วใช่ไหม เอา ไปเอา ที่มันอยู่นี่แหละ ถ้าหูตรงนี้ป้าแกไม่ใช่ไหม ไม่นี่แล้วนะแต่เมื่อกี้เห็นยังไงก็ไม่รู้ ป้าแก
จะไม่ได้เข้าบ้านดีกว่า
ไปแล้วไปเร็ว มาได้ไงก็ไม่รู้แต่บางครั้งป้าแกก็อยาก มาเอง ว่าเดือ โอเคได้เลยแล้ว ต่อไปอีที่ ว้าว ตาย วันนี้สี่ตายงู เอาจบวันคือคลิปไม่จบเลยนะ วันนี้สี่ ใกล้วันสุดท้ายใกล้ตายแล้วตู เลือดอาบ เลือดโอ้ จะว่าไปอยู่ถึงวันที่สี่ได้ไงแหละโดนสากป้าเนี่ย โดนเป็นล้านรอบเลยแล้ว ป้าเคคงยังไม่มาตอนนี้นะ อ้าว สวยแล้ว ป้าเค อย่ามานะ ติดอีกแล้ว ว้าว อย่างน้อยนี่ก็ช่วยได้นะ แต่ป้าแกคงยังไม่มา ไม่มีเสียงหรอก นี่ สูตรจากคนอื่นมือโปรก็ใช้อย่างนี้
มาแล้วลูกจ้าไม้กระบองที่อยากได
โอ้ ใช้มาไม่กี่รอบเอง้ สูตรแบบนี้ โดนไปซะอีป้า
อ้าวช่วยด้วยโดนขัง
อบสาวหน้าไป แต่ว่าไปเจอนี่ได้ไงวะ โอ้เห็นอยู่ รอตายกันเดี๋ยวผมจะเอากุญแจนะ ตาย1 นาที รีบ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 แค่1 นาทีโอ้ขวด ป้า ป้าออกเลยมันจะเอา เวลาตายหน้าตายกับประตูชั้นเก่า1 นาทีเองนี่ว่าต้องรีบแล้ว ไม่จริงจังนี่ไหมนี่นะ อ๋อตรงๆนะผมเล่นมาเป็นล้านรอบก็จริง แต่ผ่านไม่กี่รอบเอง5 รอบเอง ผมเล่นมาเป็นล้านรอบแล้ว อย่าสนุก แต่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ มองว่าป้าเขียดยังไม่ว่า1 นาทีเองแป๊บเดียวเองนี่ว่า ทีนี้เดี๋ยวจะไปตรงนั้นก่อนนะโอ้ยลืม ลืม วันสุดท้าย วันสุดท้ายไม่ได้ขุดต่อ ใช่ไหมมา ไม่กี่รอบ โอเค วันที่5ให้เวลา5 วัน แต่ผม เล่นยับซะ วันนั้นนี่แหละ หมอป้าแกยังไม่มาตอนนี้ แป๊บนึงนะ ดูภาพบ้าอะไรวะเนี่ย ป้าแกสถาปัตยกรรมมากเลย รูปภาพแปลกๆก็เอา
อ้าวลืมไปแล้วว่าทำอะไรตก
มาที่แกนี่โอ้โห ลืมเรียกว่าโอ้ย โอ้ตัวสั่นขนาดนี้ ตายตั้งแต่ในตู้เว้ย โอ้โห อันนี้ เรารู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่คือ นิ้วป้าแกก็ขยับนะ ลองสังเกตดู ป้า ยังไง อ้าวยังไง
สวัสดีคงรู้ใช่ไหมว่าต่อไปจะเกิดอะไร
หน้าใสขึ้นเนาะ ทำไมไปหน้าอัปเดตไม่หน้าแกใสขึ้น ทำอะไรเฮ้ย
ตายซะ
ว้าย Game over เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ bye นะผมอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด
Subscribe.
subscribe ด้วยนะ bye ทุก